วิธีสังเกตก็คือไก่ที่สุขภาพดีนี่ขนเขาจะเงาเงาจะเรียบ หางเขาจะตั้งชี้ขึ้นถ้าเขาจับนี่เขาจะอุ้มได้เขาจะพยายามบ่ดิ้นบ่แล่นหนีอุ้มได้เบิดมื้อ
โอ้ อยู่คิงนิ่งเลย
แม่นครับผมที่ที่เฮาอยู่แต่ละหม่องมันบ่คือกัน ต้นทุนคนเฮามันบ่ซ้ำกันมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงการศึกษาเฮาถามใจเจ้าของเบิ่งว่าเฮาจะเลี้ยงแบบใดเลี้ยงวิธีใดส่วนมากที่เป็นเนี่ยโรคหวัด หวัดหน้าบวมหวัดหนาวสั่นโรคขี้ขาวขี้เขียวขี้เป็นเลือดไข้นิ่ม ถ้าเฮาเริ่มต้นจากบ่ฮู้เฮาจะบ่รอดเพราะว่าผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาผมบ่เคยศึกษามาก่อน ถ้าไก่สุขภาพดีออกไข่ได้หลายถึงราคาอาหารจะสูงถ้าออกได้หลายมันก็คุ้มทุนแน่นอนเพราะว่าครับผม
เนาะค่ะ พี่โจ้คะสามปีที่เราคลุกคลีอยู่กับไก่ไข่เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นไก่พันธุ์ผสมเนี่ย มันเราเจอปัญหาอิหยังเนี่ยค่ะ ในการเนี่ยค่ะ อาชีพเสริมของเราเนี่ยค่ะ
สำหรับผม บางที่ เราบ่มีเวลาดูแลเต็มที่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งอยู่แต่เราต้องมีการจัดการเวลาของเรานำ ผมมองว่าไก่ไข่ไฮบริดนี่ มันเป็นไก่ไข่พันธุ์ผสมที่นี่เอ่อความต้านทานต่อโรคอาจจะต่ำ อาจจะป่วยง่ายในบางเทื่อบางเทื่อป่วย หายเองก็มีมีอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันก็ส่วนน้อย
อืม
เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเขาคือ สัตว์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเราจะต้องเรียนรู้และปรับตัวเข้าหาเขาบ่แม่นเขามาเรียนรู้ปรับตัวเข้าหาเราเราจะต้องศึกษาพฤติกรรมสำหรับมือใหม่นี่เราจะต้องศึกษาว่าเขากินเขาอยู่จั่งใดเขามักแบบใด เขาป่วยเกี่ยวกับโรคหยังแหน่จะต้องใช้ยาหยังรักษาในเบื้องต้น เราจะต้องมียาที่ติดฟาร์มไว้เพราะว่าเพราะว่าหยังถ้าเขาป่วยมาแล้วเราจึงไปหาความรู้ไปสั่งยามาไปหาซื้อมากว่ายาจะมาทันเขาอาการหนักแล้ว
อื
รักษาบ่หายแล้วจังซี่นะ
ม ค่ะ โอ้เพิ่นเล่นแกบตัวนี้พี่
คน แม่นครับเอ่อ มันจะเหมือนกับคนเขาอาบน้ำเป็นการคุกฝุ่นเขาการทำความสะอาดเขาสุขภาพดีเข้ามา การพัดขนการเล่นแกบของเขา
ค่ะ เอาเว้ามาถึงเรื่องแกบนี่เราใส่หนาอยู่บ่พี่นี่
ถ้าเป็นหน้าร้อนแบบนี้ถ้าเขาหน้าร้อนนี่เขาใส่หนึ่งถึงสองเส้นก็พออย่าใส่หนาแห้ง
อื
กับประมาณกระสอบหนึ่งต่อห้าตารางเมตรกระสอบหัวอาหารเท่านี้ละ
ม จ้ะ
ถ้าหน้าหนาวเขาใส่หนาเนี่ยห้าถึงเจ็ดเส้นได้เลย เพราะว่าอากาศมันเย็นไก่เขามาคุกคุกฝุ่นคุกแกบอยู่แล้วใส่หนาได้ก็ประมาณ สองถึงสาม สอบต่อห้าตารางเมตรครับผม
โอ้ โอ้ นี่เพิ่นกำลังกินเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้คือเพิ่นกินอยู่เบิดมื้อบ่พี่หรือจั่งใด
แม่นครับผมอาหารที่เฮาให้นี่ เฮาบ่ได้ให้บุฟเฟ่ต์แต่เฮาให้ตามเกณฑ์ตามปริมาณที่ต้องกิน
ค่ะ โอ้ แต่แบบนี้เราก็จะบ่รู้เลยว่าตัวใดแบบว่ากินเก่งบ่กินเก่งจั่งซี้บ่พี่หรือจั่งใดคะ
ก็ส่วนมากเขาก็กินได้แค่เท่าที่เขากินนะครับผม
<laughs>
เคยลองให้หลายแล้วก็กินบ่เบิด
ค่ะ
ก็กินเหลือคือเก่าก็เลยให้ตามเกณฑ์เบิ่ง ก็บางมื้อก็อาจจะเหลือนิดหน่อยบางมื้อก็เบิดเป๊ะๆพอดีก็มีครับผม
ค่ะ พี่โจ้คะ แล้วการเลี้ยงไก่ของเรานี่ แบบว่าเราจะเจอโรคหยังค่ะ ปกติของ ของไก่อะนะค่ะ
ไก่เนาะครับ ถ้าเราซื้อไก่สาวมาทุกมื้อนี่เขาจะส่งไก่สาวอยู่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สัปดาห์ วัคซีนแต่ละตัวนี่ฟาร์มเขาจะเฮ็ดมาให้แล้ว พวกวัคซีนหลักๆจะเป็นวัคซีนนิวคาสเซิลและก็หลอดลมอักเสบเขาจะเฮ็ดตอนเป็นลูกเจี๊ยบตอนไก่อายุได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งเฮ็ดครั้งแรกครั้งที่สองคือตอนไก่อายุได้หนึ่งเดือน แล้วก็ครั้งที่สามตอนไก่อายุได้สองเดือน หลังจากนั้นมาเฮาเฮ็ดอีกทุกๆสามเดือนเฮ็ดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคพวกนี้มันเป็นโรคระบบ เกี่ยวกับอาการทางประสาทถ้าเป็นแล้วบ่มียารักษานะครับก็ต้องเฮ็ดป้องกันอย่างเดียว การเฮ็ดนี่คือ ถ้าเฮาเลี้ยงไก่หรือเฮาเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเฮาสามารถไปแจ้งที่สำสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้ไปขอขึ้นทะเบียนถือบัตรประชาชนไปนำแล้วก็นำภาชนะเก็บความเย็นไปเพราะว่าตัววัคซีนนี้อยู่ได้ที่อุณหภูมิบ่เกินแปดองศา เฮาลงทะเบียนแล้วนี่เฮาสามารถขอรับวัคซีนฟรีได้แล้วก็
อืม
เวลาเกิด เหตุภัยพิบัติอย่างเช่นอุทกภัยน้ำท่วมหรือว่าเกิดเหตุพวก เป็นโรคระบาดอย่างต่างๆเขาจะมีเงินชดเชยช่วยเหลือเยียวยา
โอ
ใน้กรณีต่างๆถ้าเขาอยากเฮ็ดวัคซีนเขาไปขอได้วัคซีนตัวนี้เขามาเฮ็ดเองเฮ็ดบ่ยากครับหยอดใส่ตาข้างใดข้างหนึ่งหรือสองข้างหรือหยอดใส่จมูกเขาเฮ็ดทุกๆสามเดือนมันจะป้องกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นวัคซีนตัวอื่นนี่คือทางฟาร์มเขาจะเฮ็ดมาให้แล้วตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบ
อืม พี่โจ๊ก
การป่วยที่นี่
ค่ะ
ไก่หลักๆวิธีสังเกตก็คือไก่ที่สุขภาพดีนี่ขนเขาจะเงาเงา ขนเขาจะเงาจะเรียบ หางเขาจะตั้งชี้ขึ้น เขาจะบ่ย้านคน ถ้าจับถ้าเขาจับนี่เขาจะอุ้มได้เขาจะพยายามบ่ดิ้นบ่แล่นหนีอุ้มได้เบิดมื้อ
จ้ะ โอ้ อยู่คิงนิ่งเลย
แม่นครับผมถ้าไก่ที่ย้านถ้าไก่ที่ป่วยนี่มีปัญหาเนี่ยจะย้าน จะบ่ให้จับ
อันนี้บ่ย้านเลยมาจิกขาพร้อมนี่
คือจังซี่
<laughs> เอื้อ
ไก่ไก่ที่ลงใหม่เขาจะย้านบ่ให้เขาจับไก่ที่บ่ไข่ยังบ่ไข่ หรือไก่ที่ไข่แล้วแต่ป่วย จนกระทั่งหยุดไข่เขาจะบ่ให้เขาจับเขาจะย้าน
ค่ะ โอ้ นี่คือการสังเกตเนาะค่ะ
โรค ครับผมโรคหลักๆเนี่ย มันก็จะหลากหลายอาการ ส่วนมากที่เป็นเนี่ยโรคหวัด หวัดหน้าบวมหวัดหนาวสั่นโรคขี้ขาวขี้เขียวขี้เป็นเลือดไข้นิ่ม โรคพวกนี้ต้องมียาต้านหวัดเกี่ยวกับอาการหวัดถ้าตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปจะมีขายอยู่
ค่ะ
เขาก็ซื้อมาติดฟาร์มไว้ผสมน้ำให้เขากินการให้ยา ให้กินผสมน้ำในตอนเช้าประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงตอนบ่ายมาถ้ามีน้ำเปล่าก็ให้น้ำเปล่าถ้ามีวิตามินได้แห่งดีเพราะว่า ยามันจะมีรสขมเวลาเขากินไปแล้วเขาจะกินอาหารหน่อยกินน้ำหน่อย ฉะนั้นเขาเสริมวิตามินให้เขาเพื่อกระตุ้นการกินเนี่ยให้เขากลับมากินได้ตามเกณฑ์ในแต่ละมื้อเขาจะได้กินอาหารปกติกินน้ำปกติไข้จะได้บ่ลดครับผม
ค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะพี่น้องคะ นี่เป็นเกร็ดความรู้เน้นๆเด้อค่ะพี่น้องคะ เอ้า พี่โจ้คะ ให้เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะไข่นี่เฮาเก็บทุกมื้อแม่นบ่คะนี่
ครับผม ครับผมแม่นเก็บทุกมื้อครับ เก็บทุกมื้อถ้าเรามีเวลาว่างเราก็เก็บเช้าเที่ยงแลง ถ้าว่างเฮาเก็บเช้าเที่ยงแลงบางเทื่อก็เฉพาะเช้ากับแลงบางเทื่อก็เที่ยงกับแลงก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เฮาเก็บแฮงเก็บได้ดูซ้ำได้แฮงดีเพราะว่าไข่เขาจะได้บ่แตกบางที่น้ำหนักตัวเขาหลายตัวละสองโลจังซี่บางเทื่อเขาเข้ามา สามสี่ ตัวในตะกร้านึงเขามาเหยียบ ไข่บางที่เขารับน้ำหนักบ่ได้เขาจะแตก ครับผม
ค่ะ โอ้ สุดยอดอีหลีเด้อค่ะ เอาพี่โจคะมื้อนี้อยากให้พี่โจฝากช่องทางการติดต่อแหน่ค่ะพี่
ครับผม กะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมสามช่องทางชื่อช่องอ้ายโจคนเลี้ยงไก่ไข่นะครับผมหลักๆช่อง TikTok นี่ผมจะไลฟ์สดทุกมื้อนะครับถ้าเป็นวันทำงานปกติที่บ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์ผมจะไลฟ์เจ็ดโมงฮอดแปดโมง ตอนเที่ยงฮอดบ่ายโมงแล้วก็ห้าโมงแลงฮอดสองทุ่มก็พูดคุยเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ปรึกษาปัญหาวิธีการเลี้ยงเบื้องต้น ไก่เจ็บไก่ป่วยวิธีการให้วิธีการเลี้ยงเบื้องต้นอยากเลี้ยงแบบใด ครับผม
ค่ะ ผู้ใดอยากได้
จะฝากติดตามในเด้อครับเด้อ
อยากได้วิตาหมอกวิตามินเนาะค่ะเนาะแล้วก็แนวทางดีๆนะคะติดตามไอ้บ่าวโจได้
ครับผม พวก วิตามินยารักษาต่างๆยากินเพื่อป้องกันสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งป่วยบ่ป่วยบ่เจ็บบ่ป่วยก็ต้องกินป้องกันดีกว่ารักษาก็มียาฉีดก็มีพวกวิตามินที่เป็นน้ำแดงๆนะครับ
ค่ะ
วิตามิน อ่ากินเพื่อบำรุงร่างไข่ให้ไข่ดกไข่ดีไข่สม่ำเสมอต่อเนื่องไข่ฟองโตพวกวิตามินแล้วก็แคลเซียมก็มีคือกันครับผม
ค่ะ เอาพี่โจคะก่อนที่จะปิดรายการเนาะค่ะ อยากให้พี่โจฝากอีหยังถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการที่เพิ่นเนี่ยค่ะ มาเอาแนวทางนำในมื้อนี้นะคะพี่
ครับผม สิ่งที่อยากฝากเนาะครับเนาะผมว่าการเลี้ยงของแต่ละคน ที่ที่เฮาอยู่แต่ละหม่องมันบ่คือกัน ต้นทุนคนเฮามันบ่ซ้ำกันมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงการศึกษาเฮาถามใจเจ้าของเบิ่งว่าเฮาจะเลี้ยงแบบใดเลี้ยงวิธีใด วิธีการเลี้ยงของผมนี่เป็นแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งวิธีการเลี้ยงวิธีการหนึ่งเฉพาะฟาร์มผมเท่านั้น มันบ่มีวิธีที่ถูกวิธีที่ผิดขึ้นอยู่กับ เฮาเลี้ยงเฮาอยากเลี้ยงแบบใดถามใจเจ้าของเบิ่งอยากเลี้ยงไก่แบบปล่อยบ่ปล่อยออกข้างนอกก็ได้อยากผสมอาหารลดต้นทุนก็ให้ได้ ขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงของเฮา ผมเป็นเพียงไก่ไล่แนะนำเบื้องต้นซื่อวิธีการเลี้ยงของผมถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติมก็จัง ทัก อ่า Facebook YouTube หรือว่า TikTok ผมมาได้ ผมอยากฝากอันนึงก็คือ
ค่ะ
อยากให้ศึกษาก่อนเลี้ยงศึกษาเบื้องต้นหลายๆสำหรับมือใหม่บ่แม่นว่าเห็นหมู่เลี้ยงก็เลี้ยงอยากเลี้ยงเลี้ยงเลยถ้าเฮาเริ่มต้นจากบ่ฮู้เฮาจะบ่รอดเพราะว่าผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาผมบ่เคยศึกษามาก่อนผมเลี้ยงไปนำศึกษาไปนำถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยท้อบ่ท้อเพราะว่าเฮาบ่ฮู้วิธีการแก้ปัญหาบางมื้อพักเที่ยงมาไก่จิกกันหัวบาดหน้าบาดไปโทรไปถามหมู่หมู่ที่ อ่าเลี้ยงไก่ตี รักษาจังไดเย็บแผลจังไดจังซี่ <laughs> ไปหาวิธีเย็บ
ค่ะ โอ
เพราะว่าการเจ็บกายการป่วยมันมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดาในสัตว์สิ่งมีชีวิตเราจะต้องรู้วิธีการรักษา
้
หลายๆคนบอกว่าอาหารแพงเลี้ยงบ่ไหวสำหรับผมมองว่าอาหารมันเป็นไปตามกลไกการตลาดอาหารขึ้นไข่ก็ขึ้นเพียงแต่หลักๆที่บ่คุ้มทุนคือไก่ออกไข่หน่อยเพราะว่าถ้าไก่ออกไข่หน่อยออกไข่หน่อยเพราะหยังเพราะไก่ป่วยไก่กินอาหารบ่เพียงพอเฮาผสมอาหารลดต้นทุนหลายไปบ่ต้องให้แบบใดเลี้ยงแบบใดถ้าไก่สุขภาพดีออกไข่ได้หลายถึงราคาอาหารจะสูงถ้าออกได้หลายมันก็คุ้มทุนแน่นอนเพราะว่าราคาอาหารกับราคาไข่มันสัมพันธ์มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่แล้วครับผม
ค่ะ เว้าง่ายง่ายทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็อยู่ที่การยืนหยัดคือกันเนาะค่ะ
แม่นครับผม
พี่โจ ค่ะ ถ้าเราบ่มีความยืนหยัดบ่มีความตั้งใจอยากเฮ็ดอีหลีนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่สำเร็จเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับผมคนที่สำเร็จก่อนบ่แม่นคนที่สำเร็จกว่าครับคนที่สำเร็จช้าบ่แม่นคนที่จะบ่สำเร็จนะครับผมขึ้นอยู่กับการศึกษาการเรียนรู้ฟังเขาเว้าบ่ส่ำเราสัมผัสเองนะครับผม
ค่ะ ลงมือทำเท่านั้นคือคำตอบเนาะค่ะพี่โจค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่มา
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะเอาขอให้คลิปปังๆในช่อง
ครับผม
TikTok แล้วก็ทุกช่องทางเนาะค่ะอ้ายเนาะ
ครับผม <chuckles>
ค่ะ เอาผู้ใดสนใจเด้อค่ะเด้อและอยากได้แนวทางดีๆนำอ้ายบ่าวโจเด้อค่ะ ติดต่อเพิ่นได้ติดตามได้นี่ที่ผู้จัดการขึ้นให้เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะพี่โจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ